สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแนมอีกแล้วนะคะ ในช่อง ซีแนมสองสี่ห้า นะคะ วันนี้จะเป็น random ค่ะ กลับมาในหัวข้อที่ว่าล้วงใจเขาตอนนี้ที่มีต่อคุณเนาะ เขารู้สึกยังไง เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่นะคะ เราจะมาล้วงใจเขาตอนนี้นะ ที่มีต่อคุณเนาะ อ่ะ นึกถึงหน้าเขานะคะ วันนี้แนมจะใช้ไพ่เอ่อ สุขใจนะคะ สุขีสิ สุขีหรือสุขใจนะ สุขี <laughs> อ่ะ มา เนาะ ตอนเนี้ยเขาล้วงใจเขากันนะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเนาะ นึกถึงหน้าเขานะ เราจะมาล้วงใจเขากัน ล้วงใจเขาตอนนี้ ที่มีต่อคุณหน่อยสิ ขอสัก หก อ่ะ แปดเลยละกัน แปดได้ไหม แปดเลยเนาะ แปด ล้วงใจเขากัน ไพ่สีแดงแรงฤทธิ์มากนะ แรงแรงเนาะ อืม อ่า ล้วงใจเขาที่ตอนเนี้ยมีต่อคุณกันนะคะ ว่าเขาอะรู้สึกยังไงกับคุณเนาะ อืม ในตอนเนี้ยเขาเองอาจจะทำเหมือนเขาไม่ได้สนใจ เขาทำเหมือนเนี่ยหันหลังให้คุณเนี่ยเปล่า ไม่ได้สนใจแต่จริงๆอะสนใจไหม สนใจ <chuckles> จริงๆอะรู้สึกชอบรู้สึกดีๆกับคุณไหม รู้สึกดีนะ แต่อาจจะทำแบบเก๊กอีโก้หรืออะไรอย่างเงี้ย แบบทำเป็นไม่สนใจเห็นเปล่าหันหลังเชอะ ไม่ทำอะไรทั้งนั้นอยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆ ทั้งๆที่ในใจนี่คือรู้สึกดีกับคุณนะ รู้สึกรัก รู้สึกชอบคุณเนาะ อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็เป็นอารมณ์ประมาณว่าจริงๆ ยังอยากที่จะเข้ามาคุย ยังเห็นว่าคุณเป็นคนน่ารัก ยังอยากที่จะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันอะไรร่วมกันเนาะ แล้วก็มองว่าอยากจะให้มีอะไรที่เหมือนได้มาเคลียร์ใจกันอะไรกันจริงๆ เขาค่อนข้างที่จะโฟกัสที่คุณมากนะ เขาส่องคุณหนักมากอะไรหนักมาก ถ้าคุณมองว่าเฮ้ย เขาก็คงผ่านแค่แบบผ่านมาเห็น story แล้วผ่านไปจริงๆไม่ใช่นะ ตั้งใจส่อง ตั้งใจมากๆค่ะ เออ แอบกระซิบบอกนะ ไม่รู้กระซิบทำไมก่อน <laughs> มีการกระซิบเนาะ ไม่รู้กระซิบทำไมก่อน แต่ว่าคนคนนี้เป็นอารมณ์ไม่แสดงออกอะ ความรู้สึกในใจเขาอะ แต่ว่าเขามีความมั่นคงให้กับคุณอะไรให้กับคุณนะ แล้วก็พยายามที่จะเข้าอกเข้าใจคุณเนาะ เหมือนเขารู้สึกว่าบางทีเขาก็ไม่เข้าใจคุณ บางทีคุณเขียนอะไร คุณลง story อะไร คุณรู้สึกอะไร หรืออะไรเงี้ย เอ๊ะ คุณรู้สึกยังไงกันแน่ เขาอยากที่จะพยายามเข้าใจคุณเนาะ แต่มันก็มีความไม่เข้าใจเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยมีตัวสัตว์ประหลาดอยู่ตรงนี้เนาะ อืม เขาก็ไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ สรุปยังไง เออ เขาก็เลยอารมณ์ประมาณว่า อย่าเพิ่งทำอะไรก่อนละกันดูสิ นิ่งไว้ก่อนพ่อสอนไว้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แซวเล่นนะ คือแบบนิ่งๆไว้ก่อนละกัน ชิลๆไปก่อนละกัน ค่อยๆทำอะไรทีละนิด เพราะว่าไม่กล้าทำอะไร กลัวทำไปแล้วคุณไม่โอเค กลัวทำไปแล้วมันพัง กลัวทำไปแล้วคุณแบบ หึ ไม่ชอบ ไม่เอา อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าถามว่ากลัวคุณไปไหม กลัวนะ เออ ไม่ใช่จะทิ้งคุณไปนะ ไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งนะ ไม่ทิ้ง เออ คนคนนี้ แต่ว่าอาจจะ ถ้า action อะ มีสองกรณีเนาะ ถ้าไม่ action ก็คือไม่ action เลย อยู่นิ่งๆ แต่ถ้า action ปุ๊บ ก็ action แบบเปรี้ยงปร้างเลยนะ แบบประ- ประมาณว่าแบบ คุณตั้งตัวไม่ทันอะ ตกใจอะ เฮ้ย เขา action อะไรแบบนี้ เขาทำแบบนี้เหรอ เฮ้ย แบบ ไม่ ไม่ได้ทันตั้งตัว ตกใจเลยทีเดียว อะไรเลยทีเดียวเนาะ อะไรอย่างเงี้ย แต่มองว่าเขาเองอะ เขาอยากที่จะไปต่อกับคุณ หรืออยากให้ความสัมพันธ์มันไปต่อด้วยกันได้เนาะ เนี่ย อืม เขามีความสุขนะคะ ที่ได้อยู่กับคุณ อะไรกับคุณ ที่ได้ทำอะไรดีๆ หลายๆอย่างร่วมกันกับคุณเนาะ มองว่าอยากให้สถานการณ์เนี่ย ที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ ที่มันตึงเครียด ที่มันแย่ๆเนี่ย มีการเปลี่ยนเห็นปะ เปลี่ยนผันไปเป็นอะไรที่มันดีขึ้น ไปเป็นด้านสว่าง ด้านที่มีความสุข อืม เนาะ เพราะตอนเนี้ยเครียดมาก ไม่ใช่ไม่เครียด เครียดนะ เออ อยากหาเวลามาใช้กับคุณ อยากอยู่กับคุณอะไรกับคุณด้วยนะ อยากมาหาคุณตอนนี้ได้ก็มาเลย คนคนนี้อาจจะเป็นอารมณ์แบบประมาณว่า ไม่ค่อยพูด แต่ว่าจะแสดงออกเลยแบบมาหาโดยการมาหาโดยการมาใช้เวลาอยู่ด้วยอะไรเงี้ย เขาจะมาทำให้คุณรู้แล้วว่า เฮ้ย เขารักคุณนะ เขามีแค่คุณ เออ จะมาแบบทำดีให้อะไรให้เนาะ จะมาทำดีด้วย คนคนนี้ชอบ ชอบแสดงออกอะ ประมาณว่าทำดีอะไรเงี้ย เขาแอบมีกลัวด้วยนะว่าคุณน่ะจะไปมีคนใหม่หรือเปล่า จะไปมีใครใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ กลัวเหมือนกันนะ พยายามจะ balance พยายามไม่อยากให้คุณไปเป็นของใครนะ ไม่มีแอบอารมณ์หึงๆหวงๆเนาะ แบบรู้สึกว่าคุณสวยคุณดูดีอะ กลัวคุณแบบจะไม่เอาแล้วก็ทิ้งเขาไปก่อนอะไรไปก่อนอะไรเงี้ย แบบมีคนทำดีแบบกว่าเขาอะไรเงี้ย แล้วคุณก็จะไป จริงๆอะเขาอะไม่รู้นะว่าเขาควรจะทำยังไงกับคุณดีที่เหมือนแบบจะทำให้คุณพอใจ ที่จะทำให้คุณแบบมีความสุข คือถ้าเขารู้ว่าคุณชอบอะไรอะ เขาจะทำให้เนาะ อืม ถ้าเขารู้ว่าคุณอยากได้อะไรอะ เขาก็จะทำให้นะ เออ ตอนเนี้ยเขาแบบ ถึงแม้จะมีคนพยายามเข้ามาหาเขา เหมือนรู้สึกว่าอาจจะมีคนพยายามเข้าหาเขาเหมือนกันนะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้สนใจนะ เขาไม่ได้มีใครนะ เขาก็มีแค่คุณคนเดียว อะไรคนเดียวนี่แหละ อืม เป็นอารมณ์ว่าประมาณว่าอยากที่จะรักษาความสัมพันธ์อะครั้งนี้ไว้อะไรไว้อะไรเงี้ย อยากที่จะดูแล อยากที่จะปกป้องคุณน่ะ อืม เนาะ ปกป้องความสัมพันธ์นี้ด้วยอะไรเงี้ย อ่ะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณอีก มาดูสิ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีก ล้วงใจเขา ตอนนี้ อืม โอ้โฮ คิดมากคิดเยอะนะ ดูสิในหัวนี่คือแบบอีลุงตุงนังแต่หน้านิ่งเห็นเปล่า ทำหน้านิ่ง ทำแบบ <tsk> ไม่อะไร แต่จริงๆคิดหนักเลยเนี่ย เครียดนะเนี่ย เครียด เครียดหนักมากด้วย เครียด เครียด เครียดเรื่องของคุณมากๆเลยทีเดียว ไม่ใช่ไม่เครียด โอ้โฮ ดูสิ รู้สึกว่าเหมือนแบบตัวเองเหมือนแบบยังไงอะ เขาอาจจะมีการโกหกคุณไหม เออ เหมือนเขาพูดอะไรที่เป็นการโกหกเกินไปอะ ประมาณว่าอาจจะแบบพูด พูดว่าไม่รักคุณ หรือพูดอะไรที่ทำร้ายคุณ หรือพูดอะไรที่มันแบบตรงข้ามกับหัวใจอะ แล้วรู้สึกว่าตอนเนี้ยมันกลับมาทำร้ายเขาเองแหละ เออ เป็นอารมณ์เหมือนเนี่ย กลับมาทำร้ายตัวเขาเองอะ คำพูดที่เขาพูดไม่น่ารักกับคุณน่ะ เหมือนคุณอาจจะอารมณ์ประมาณว่าคุณเชื่อในสิ่งที่เขาพูดหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็แบบอ้าวตายแล้ว มันเลยทำให้มาทำร้ายเขาเองอะ นึกออกเปล่า ทั้งๆที่เขาไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นน่ะ เออ อืม แล้วเขาเองอะ จริงๆอะ เขาค่อนข้างที่จะ เอ่อ หึงหวงในตัวของคุณมาก รวมถึงอาจจะเป็นคนที่ ถ้ามีในกรณีมี สิบแปด บวกกันแล้วอะ เขาค่อนข้างหวงนะ หึงหวง เป็นเจ้าเข้าเจ้าของในตัวของคุณนะ เออ เป็นเจ้าเข้าเจ้าของ แล้วก็มีอารมณ์แบบคลั่งไคล้หลงใหลในแบบร่างกายในตัวของคุณน่ะมากๆ อารมณ์หึงหวงอะ หึงหวงมากๆ อะไรมากๆ คนคนเนี้ย เนี่ย ถามว่าในใจอะเศร้าไหม เศร้านะ เศร้า ร้องไห้ ในใจน้ำตาหลั่งรินเนาะ เสียใจ แต่ว่าไม่พูดออกมาเนาะ ตอนนี้แสดงว่าอาจจะมีปัญหากันหรืออะไรกันหรือเปล่า ในใจคือมีอารมณ์เศร้าๆด้วยอะ มีอารมณ์น้ำตาหลั่งริน <chuckles> มีอารมณ์เครียด มีอารมณ์แบบเศร้า แต่ไม่แสดงออก อืม เนี่ยเขาอยากที่จะแบบ ทำไมเขาถึงอยากแก้แค้นคุณน่ะ เขามีอารมณ์เหมือนประมาณว่าแบบ <tsk> เหมือนเขารู้สึกว่าคุณ หรือไม่ก็รู้สึกว่าคุณน่ะเอาคืนเขา แก้แค้นเขา อะไรอย่างเงี้ย จากการที่เขาอะทำคุณเสียใจ คุณกำลังจะเอาคืน กำลังจะแก้แค้นเขาอยู่หรือเปล่า อืม ไม่สิ แต่อันนี้มันเป็นความรู้สึกของเขาเนาะ เออ เหมือนอารมณ์ประมาณว่าเขารู้สึกว่าการที่คุณทำให้เขาโกรธอะ เหมือนเขาโกรธอะไรคุณบางอย่างอะ แล้วอยากเอาคืนน่ะ เขา เขาโกรธอะไรคุณไม่แน่ใจนะคะ อืม อะ ไหนดูซิเนี่ย จริงๆแล้วเขาอยากจะไปกับคุณด้วยกันยาวๆนานๆนะ ดูซิอยากโอบกอดคุณไว้อะไรคุณไว้เนาะ อาจจะเป็น เอ่อ เป็นไปได้นะคะว่าคนที่มาดูอาจจะเป็นชายรักชายหญิงรักหญิงก็ได้นะ อืม อยากมีวาดฝันไว้ว่าอยากไปกับคุณยาวๆนานๆอย่างเงี้ย เออ เนี่ยไม่อยากที่จะร้องไห้เพราะคุณด้วยนะ มีอารมณ์แบบอีโก้ มีอารมณ์แบบว่า หยิ่งในศักดิ์ศรีอะ เออ คนคนนี้หยิ่งในศักดิ์ศรีเยอะนะ ฉันจะไม่ร้องไห้เพราะเธอ ฉันไม่เสียใจหรอกเพราะเธอ ฉันไม่อะไรทั้งนั้น แต่จริงๆร้องไห้ ตลก <chuckles> อีโก้อะ อีโก้ อะ แล้วก็มีอาการ อ๋อ หึงหวงหนักมาก ตอนเนี้ย อ๋อ ที่โกรธแค้นคุณนี่คือคุณอาจจะไปลงรูปอะไรกับใครหรือเปล่า กับผู้ชายหรือมีการแบบไปแอ๊ว หรือมีผู้ชายมาแอ๊ว หรือเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะ หรือลงอะไรสักอย่างที่เขาทำให้เขารู้สึกหึงหวง อาจจะเป็นภาพเซ็กซี่ก็ได้ แล้วเขาก็แบบหึงหวงแล้วรู้สึกว่า เธอทำอย่างงี้นี่คือเธอแบบแกล้งฉันเหรอ ฉันก็อยากที่จะเอาคืนเธอมั่งนะ อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณว่าแบบ นี่เธอแกล้งฉันหรือเปล่า เธอทำให้แบบเหมือนรู้สึกเหมือนโดนคุณแบบแกล้งหรือเอาคืนหรืออะไรเงี้ย เออ <chuckles> อ่า แล้วยังไงอีกไหนมาล้วงใจเขากัน โอ้โฮ แต่เขาก็มองว่าเราเป็นคู่กันนะในใจลึกๆอะ เราเป็นคู่กันเป็นอะไรกันแหละ แล้วก็มันสามารถที่จะเริ่มต้นกันใหม่ได้ทุกครั้ง เออ แล้วเขาก็ยังมีความหวังในความสัมพันธ์นี้ว่าต้องได้เริ่มต้นกันใหม่ ต้องได้กลับมารักกันอีกครั้ง เอาสิ เขามั่นใจนะ เออ เนี่ยเขามองว่าอยากให้คุณน่ะเหมือนลดการ์ดในตัวเองลงหน่อย ลง แบบลดกำแพงในตัวเองลงหน่อย อะไรเงี้ย แล้วเขาก็อาจจะมองว่าตัวคุณเองตอนเนี้ย ถึงแม้คุณจะเป็นคนที่ดูอบอุ่น แต่คุณก็เป็นคนที่รักตัวเองเนาะ ปกป้องตัวเอง เป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่ง อืม โอ้โฮ เขาอยากที่จะมาสร้างความโรแมนติกให้กับคุณนะจริงๆแล้วอะ เออ อยากที่จะได้มีช่วงเวลาโรแมนติก ช่วงเวลาที่มีความสุข ช่วงเวลาที่ได้กอดกัน ได้ใกล้ชิดกัน อะไรอย่างเงี้ย เออ อืม อืม ก็ เอ่อ ใบนี้ขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วเขาอะอยู่ไม่ได้เนาะ ถ้าไม่มีคุณเขาเป็นเหมือนอารมณ์ประมาณว่า ถ้าฉันไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างตอนเนี้ย สงสัยเธอไปแน่เลย มันต้องจบแน่เลย แล้วเขาจะต้องตายแน่ๆ อืม ต้องตายเลยนะ เขารู้สึกเขาต้องตายแน่ๆ เออ เนี่ยเขามองว่าคุณคือความสุขความสบายใจของเขา คือบ้านของเขา คือพื้นที่สบายใจของเขานะ อืม อืม แล้วเขาก็มองว่าเขาเองอะอยากที่จะจริงจังกับคุณด้วยนะเนี่ย เผลอๆนะ บางคนอาจจะให้สถานะ หรืออาจจะแบบ เฮ้ย อาเข้าโบสถ์กัน หรือแต่งงานกัน หรืออะไรอย่างงี้เลยนะ เออ หรือไม่ก็อยากที่จะพูดความจริงให้กับคุณรับรู้ว่า จริงๆแล้วคุณมีค่ากับเขามากแค่ไหน ก่อนหน้านี้โกหกไงเนาะ <chuckles> เนี่ย เขาอะอยากจะแสดงออกความรักที่เขามีให้กับคุณ ซึ่งความรักของเขาอะมันคงไม่เหมือนกับคนอื่นนะ เห็นเปล่า เพราะว่าเป็นมังกร การแสดงออกความรักของเขามันไม่เหมือนกับคนอื่น ซึ่งคุณอาจจะต้องเอามาตรฐานของคน เอ่อ มาตรฐานแบบ ของคนอื่นเอามาใช้กับเขาคนนี้ไม่ได้ บางทีการแสดงออกความรักของเขาอาจจะเป็นการแหย่เล่น การทำนู่นการนี่ การทำอะไรแปลกๆที่คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ นี่แสดงความรักเหรอ อะ อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> อารมณ์ อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ <chuckles> อืม อา แต่ว่ายังไงเขาก็จะวนเวียนอยู่ใกล้ๆคุณเนี่ยแหละ ไม่ไปไหนแน่นอน ยังไงยังไงก็จะอยู่เนี่ย วนๆๆๆๆ อยู่ใกล้คุณ จะไม่ให้คุณไปไหนจากเขานะ เขาจะมาวนเวียนอยู่ใกล้ๆคุณ แล้วทำให้คุณรู้ด้วยว่าเขาอะจะอยู่ตรงเนี้ย อยู่ใกล้ๆคุณเนี่ยแหละ ไม่ยอมไปนะ ไม่ไปคนเนี่ย <chuckles> อา เราให้ไพ่ Romance Angel นะคะ ช่วยแนะนำอะไรในความสัมพันธ์นี้หน่อย อยากบอกอะไรคุณเนาะในความสัมพันธ์นี้ไพ่ Romance Angel ไพ่ Romance Angel เนาะ อืม อยากบอกอะไรคุณในความสัมพันธ์นี้ ไพ่อยากบอกว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันก็มีค่าแก่การลงทุนนะ เออ การที่คุณลงทุนลงแรงไปก่อนหน้าเนี้ยเหนื่อยหนักมากมายก็แล้วแต่ มันจะได้รับความคุ้มค่านะ เออ ความสัมพันธ์มันก็เหมือนการลงทุนน่ะ อืม เหมือนการทำงานอย่างหนึ่ง เนี่ย คนสองคนน่ะจริงๆมีเคมีเข้ากันแบบ ดึงดูดกันสูงอะไรกันสูงเนาะ เวลาอยู่ใกล้กันนี่น่าจะ spark กันง่ายนะเนี่ย อืม มีเคมีดึงดูดกันเยอะมาก เนี่ยเขาบอกว่าอาจจะต้องเปิดใจเรียนรู้กันและกันมากขึ้น อะไรต่อกันและกันมากขึ้นเนาะ รับฟังกันและกันมากขึ้นนะ เพราะอย่างที่บอกเขาเป็นคนแปลกอะ ความรักของเขาก็เหมือนมังกรอย่างเมื่อกี้ เออ <chuckles> ว้าว แต่มันจะมีโอกาสได้แบบว่ามีช่วงได้ romantic feeling กันนะ ได้การ ได้แบบมีการแสดงออกความรัก อะไรอย่างเงี้ย เออ ได้มีการใกล้ชิดสนิทสนมกัน อา แล้วไงอีก อืม แต่ว่าตัวเขาเองก็อาจจะไม่ยอมพูดสิ่งที่มีทั้งหมดในใจกับคุณเนาะ ทั้งๆที่ในใจเนี่ยรักรักนะ รักรัก แต่ก็ไม่พูดตรงๆ เออ ไม่รู้ทำไมอะคนคนเนี้ย อะ เนี่ย แต่ว่าเขาก็มองว่า เออ ความสัมพันธ์เนี้ยบางทีอะคุณอาจจะต้องให้เพื่อนช่วยเนาะ อืม เนาะ หรือว่ามันมีเรื่องของเพื่อน มีเรื่องของคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง อะไรอย่างเงี้ย อืม โอ้โฮ ดูสิ อื้อฮือ แต่ว่าคุณสองคนเป็น soulmate กันนะคะ เป็นเนื้อคู่กันคนหนึ่งนะ เออ ตัดกันไม่ขาดหรอก ตัดกันยาก soulmate เขาเป็นเนื้อคู่คุณคนหนึ่งนะ เนี่ยมันจะมีการให้อภัยกันเกิดขึ้น อะไรกันเกิดขึ้น แล้วน่าจะได้รับการเริ่มต้นใหม่นะ คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะคะคนหนึ่งเนาะ แต่ว่าจะบอกว่าคนเราอะก็มีเนื้อคู่ได้หลายคนนะ เพราะฉะนั้นก็ แล้วแต่เราจะเลือกนะคะ ว่าเราจะอยู่กับใครเนาะแต่ว่าคุณก็อาจจะรู้สึก intense ละหมายถึงว่า ดื่มด่ำหรือลึกซึ้งกับคนคนนี้ เพราะว่าเขาก็เป็นเนื้อคู่คุณคนหนึ่งเนาะ อ่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะ ชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุก Super Thanks ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย